เมื่อเราทำการปิด ส่วนหัวเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็จะหมุนได้แบบนี้นะครับ ต่อจากนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการ ใส่เฟืองหลัก เฟืองตัวนี้คือเฟืองขับตัวสุดท้ายที่ผมจะใส่ลงไปนะครับ มาชโลมจาระบีก่อนอันดับแรก
คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดง วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก คำพูดใดที่ไม่เหมาะสม ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์ คนชอบตกปลาอีกเช่นเคยนะครับผม channel ของคนรักการตกปลานะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนทุกท่านนะครับผมไปรื้อรอกสปินตัวนี้กันนะครับผมเป็นรอกที่ใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วก็จะได้เห็นว่า มันอยู่กับคลิปผมตั้งแต่นู่นเลยนะครับผมตั้งแต่ผมตกชิงหลิวสปิวนู่นเลยนะครับคลิปเก่าๆเลยนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้มีการถอดล้างก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปถอดพร้อมๆกันแล้วก็ประกอบพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้มาล้างแค่ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ท่านผู้ชมดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับผมแล้วก็ประกอบให้ท่านผู้ชมดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเหมือนกันเพราะว่าผมตั้งใจจะทำคลิปนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมวิธีการลอกวิธีการรื้อรอกนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับบางคนอ่ะ ก็อาจจะยังไม่เคยรู้ว่ามันรื้อยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นแนวทางและเดี๋ยวผมจะค่อยๆปราณีตทำคลิปค่อยๆแกะ นะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกท่านไม่งงกับการรื้อรอกสปินนะครับผมบางคนรื้อแล้วประกอบไม่ได้นะครับรอกสปินนะครับมันก็จะมีความยากมีความง่ายแตกต่างกันไปนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็น แบบฉบับพื้นฐานนะครับซึ่งรอกหลายๆตัวก็น่าจะมีไส้ในคล้ายๆกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปรื้อนะครับผมแล้วก็ประกอบพร้อมๆกันนะครับนี่นะครับไป นี่นะครับอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ พวก ชุดยกลูกปืนนะครับแล้วก็ตัวเกลียวนะครับแล้วก็เป็น เหมือนประแจนะครับผมเบอร์10และเบอร์12นะครับแล้วก็ตัวคีบแล้วก็ไขควงนะครับผม เซตนี้นะครับผมถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับตัวนี้ใช้งานดีมากๆเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามารื้อกันนะครับผมกับรอกสปินนิ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราวิธีการถอดก็คือขั้นตอนแรกก็ง่ายๆครับอย่างที่เรารู้คือการถอดแขน นะครับ แขนก็จะมีบูทตัวสีขาวนะครับ แล้วแต่รอกด้วยนะครับผมว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ นี่ถอดแขนออกมาแล้วนะครับผมก็วางไว้ก่อน แล้วก็มาถอดฝาปรับ เบรกนะครับ ฝาเบรกนะครับ ถอดออกเลย <coughs> นี่นะครับ ก็วางเก็บไว้แล้วก็ถอดสปูลออกนะครับผม ชุดข้างล่างสปูลก็จะมีแหวนนะครับผมแล้วก็มีตัว แหวนเฟืองแบบนี้นะครับ เอาไว้เกี่ยกับกิ๊กเสียงนะทุกคนก็เก็บไว้นะครับผมจำให้ได้ด้วยนะครับผมว่าถอดตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการถอด ตัว เกียร์สายตัวนี้นะครับผมนี่ ก็ใช้ประแจนะครับ ไขออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ไขออกจะเป็นหมุนทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ไขเข้าก็จะ เป็นการย้อนเข็มนาฬิกานะครับผม ถอดออกแบบนี้นะครับ สามารถยกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถอดฝานะครับผมข้างของรอกกันนะครับ ก็จะเห็นน็อตว่าจะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ทั้งหมด4ตัวนะครับผม อันนี้จะเป็น ตัวปิดเปิดหน้ารอกนะครับ เราก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับมันตัวนี้นะครับ ปล่อยมัน มาเดี๋ยวเราก็ทำการถอดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ น็อตหลุดออกมานะครับ ก็เก็บน็อตเก็บอะไรให้เข้าที่เข้าทางนะครับผม อย่าให้หายนะครับ ผมบอกแค่คำนี้คำเดียวเลยว่าอย่าให้หายนะครับน็อตคือปัจจัยสำคัญ มีเท่านี้นะครับ มันมีเท่านี้จริงๆน็อตเนิร์ด แล้วก็เดี๋ยวทำการแกะขยับขยับดู นี่ขยับแล้วเห็นไหมหลุดแล้วเห็นไหม นี่นะครับผมมีแค่นี้ <laughs> ด้านในนะครับผม ฝาก็มีเท่านี้เลยนะครับ เป็นลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเฟืองขับตัวใหญ่นะครับผมด้านบนก็ถอดได้นะครับผม รอกบางตัวก็อาจจะ ไม่เหมือนแบบนี้นะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ขอแนะนำแยก เขาเรียกว่า แยกส่วนน็อตไว้ด้วยนะครับ เวลาประกอบจะได้ไม่งงนะครับทุกคน เมื่อเราถอดส่วนบนออกเราก็จะยก แผ่นรอง ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับ ยกออกมาได้ทั้งหมดเลย นี่ จะเป็นเฟืองตัวในนะครับ เฟืองขับตัวในนะครับผม ยกออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกปืนแยกออกมาล้างได้นะทุกคน มีแหวนข้างบน1ตัวนะครับ ก็ลูกปืนชุดนี้เอาออกไปล้างได้ นี่นะครับ แล้วก็จะมีบูทใต้ล่างบูทก็จะมีแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถอดบูทแกะออกมาแบบนี้ได้เลย ส่วนข้างในนี้จะเป็นลูกปืนของการตีกลับนะครับผม ถ้าใครอยากถอดออกมาก็แกะตัวนี้ออกนะครับ แต่ว่าคืออย่าให้มันหายนะครับผม สปริงตัวนี้ครับ ถ้าหายแล้วมันจะไม่มีตัวไหนมาแทนได้นะทุกคน พยายามอย่าให้หายนะครับนี่ มันจะเป็นสปริงเล็กๆอย่างนี้นะครับ ลื่นแล้วก็นี่ลูกปืนตัวนี้ถอดได้นะครับ มีแหวน เฟืองขับตัวใหญ่ก็ค่อยๆดึงออกได้นะทุกคน เราก็ดูว่าชิ้นไหนมันออกได้บ้างนี่ แกน บางตัวไม่เคยถอดมันก็จะออกยากนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการดึงออกก่อน เรียบร้อย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟือง โอ้โห จาระบีดำ ดำเคลอะเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกได้นะทุกคน มันจะเป็น น็อตนะครับ นี่จะเป็นน็อต นี่นะครับ มันจะเป็นน็อตแบบนี้นะครับผม เราก็ถอดออกได้นะครับ ถอดออกเสร็จก็จำด้วยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะได้ไม่ลืมนะครับ นี่นะครับ นี่แกน เราถอดแกนออกมานะครับ ถอด ตัวนี้ออกมา ผมเรียกไม่ถูกหรอกนะครับผม แต่ว่าผมทำให้ดูได้นะครับ ด้านในก็ถอดออกได้นะครับ ทุกชิ้นส่วนที่มีน็อตสามารถถอดออกได้นะทุกคน แต่ว่าต้องจำนะครับ แค่ต้องจำไม่เฉย ตัวไหนดึงไม่ออกเราก็ใช้ตัวเกียร์ ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ ค่อยๆดันมันขึ้นมา นี่เรียบร้อย ข้างล่างมีลูกปืนอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็ หาวิธีออกนะครับ เอาออกมาล้างดีที่สุด ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่า เดี๋ยวใช้เวลาแกะแป๊บหนึ่ง ผมได้ทำการเอาน็อตตัวนี้ออกมาได้แล้วนะครับผม ก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ดันขึ้น ค่อยๆดันขึ้นนะครับผม ค่อยๆแซะแล้วก็ดันขึ้นนะครับผม อันนี้คือวิธีของผมนะครับ ส่วน ลูกปืนการตีกลับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองถอดออกมานะครับผม ถอดออกได้นะครับ แต่ว่าดูดีๆนะครับ อย่าให้มันหลุดล้างได้นะครับผม แต่อย่าพยายามอย่าให้มันหลุดเบ้าออกมานะครับ มันจะประกอบยากนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ขั้นตอนแรกก็ต้องเกลี่ยสปริงตัวนี้ออกก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับเอาออกแล้ว นะครับอันนี้ลูกปืนกันตีกลับนะครับเอาออกได้ นี่นะครับผม ถ้ามันหลุดแล้วมันก็จะใส่ยากที่หนึ่งตัวสีขาวนี่มันสามารถ หลุดออกมาได้นะครับผมหลุดออกมาจากเบ้าได้นะครับแต่เราอย่าไปถอดมันนะครับผมนี่มันก็ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันตีกลับเห็นไหมมันล็อกได้นะครับแบบนี้นี่ โอเค ภายในหลักๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมนี่ในส่วนของตัวปิดเปิดหน้ารอกตัวนี้นะครับเราก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับผมนี่เดี๋ยวผม วิธีการถอดนะครับให้ดูนะครับว่ามันจะมีเหล็กโผล่มาแบบนี้นะครับให้เอาด้านนี้ออกก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าด้านนี้จะมีสปริงนะครับผม นี่นะครับด้านนี้จะมีสปริงแบบนี้เลยนะครับผมให้เราทำการคลายน็อตทุกจุดนะครับผมออกก่อนแล้วก็ ค่อยดึงสปริงออกนะครับพยายามอย่าให้สปริงหายนะครับผมตัวนี้ ถอดฝาข้างตัวนี้ออกแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีเดือย แบบนี้นะครับผมก็ทำการดึงออกได้นะครับ นี่ มันก็ติดสปริงอยู่อย่างนี้นะครับนี่ถอดไปล้างได้นะทุกคนแต่อย่าให้หายนะครับเดือยตัวนี้มันหลุดได้นะครับ มันก็จะอยู่กับสปริงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวบนนี้ก่อนว่ามันจะมีลูกปืนหรือเปล่านะครับรอกบางตัวตรงนี้มีลูกปืนนะ เนี่ยตัวเนี้ย ถอดออกมานะครับนี่นะครับจะไม่เห็นลูกปืนนะครับผมนี่ลูกปืนตัวเล็กนะครับ1ตัว ถอดไปล้างได้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ก็ถอดได้ทั้งสองฝั่งนะครับถอดออกไปล้างให้หมดเลยก็ได้นะครับผมล้างพวกอุปกรณ์ล้างนะครับใครมีอะไรก็ล้างไปตามนั้นนะครับผม ทุกอย่างที่มีน็อตนะครับสามารถถอดได้หมดนะครับแต่ว่าอย่าลืมขั้นตอนการ ใส่ก็แล้วกันนะครับแค่นี้เลยนะครับผมนี่มันจะมีบูททองเหลืองนะครับก็เก็บบูททองเหลืองไว้ให้ดีนะครับ สองฝั่ง นี่นะครับที่เหลือก็ถอดเหล็กตัวนี้ออกเดี๋ยวถอดเหล็กตัวนี้ออกแล้วก็เอาไปล้างได้นะครับผม นี่หลุดแล้วนะครับมันเป็นฝาปิดอยู่ โอเคนะครับผมนี่ ไปล้างก่อนนะครับโอเคนะครับหลังล้างเสร็จก็จะเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ไม่มีคราบน้ำมันแต่อย่างใดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบชุด ปิดเปิดหน้ารอกก่อนนะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ประกอบ ยาก ลองจากตัว ในตัวเฟืองขับตัวใหญ่นะครับผม ยากน้อยนะครับผมโอเคไล่จากยากน้อยไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปยากมากนะครับผมโอเค วิธีการประกอบนะครับมันก็จะมีบูททองเหลืองนะครับก็ให้ทำการใส่บูททองเหลืองนี่เข้าไป ให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วจากนั้นก็ ใส่เหล็กตัว S ตัวนี้กลับคืนไปที่เดิมนะครับผม และก็จะมี สปริงนะครับผมแล้วก็เดือยตัวนี้นะครับที่ผมบอกตอนแรกว่าห้ามให้มันหายเด็ดขาดเลยนะครับผมนี่ นะครับ วิธีการใส่ของผมก็วางไปก่อนวางทาบไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วจะใส่ยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับผมฝาปิดมันจะมีหลุมของมันนะครับหรือว่าจะมีรูของมันนะครับนี่จะมีรูตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ทำการประกบนะครับให้เดือยตัวนี้เข้ารูก่อนนะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะง่ายนะครับ ต้องใช้ เล็งนิดนึง เข้าไม่เข้าก็ลองดูนะครับเดี๋ยวเราลองมาขยับขยับดูถ้าเข้าก็เข้านะครับถ้าไม่เข้าเราแค่ยกมาใส่ใหม่ อ่ะเรียบร้อยนะครับเข้าเรียบร้อยนะทุกคนนี่ เห็นไหมมันจะดีดกลับแบบนี้นะครับถ้าใส่ถูก โอเค จากนั้นให้เราทำการล็อกไว้ก่อน เวลาทำไปก็กดตรงนี้ไว้ด้วยนะเผื่อมันเด้งออกนะครับผม เอาแค่ตึงมือนะครับผมนี่นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะทำการชโลมด้วยจาระบีก่อนนะครับจาระบีที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นของวูฟนะครับวูฟนี่ทั้งจาระบีแล้วก็น้ำมันเลยนะครับผม จาระบีจะเป็นเนื้อสีแดงแบบนี้เลยนะครับเหนียวเหนียวหนึบๆจากนั้นเราก็ทำการใช้ฝาตัวเดิมปิดล็อกเข้าไปที่เดิม มันจะใช้เวลาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมล้างแล้วก็ต้องใส่จาระบีด้วย ถ้าไม่ใส่จาระบีมันก็จะเร็วกว่านี้นะครับผมก็ใครที่รีบก็กอก่อนได้นะครับ จากนั้นก็หาตัวปิดตัวเดิมนะครับผม ฝั่งเดิมมาปิด เดี๋ยวเช็คก่อนว่าฝั่งไหน โอเคนะครับผมเป็นฝั่งนี้นะครับแล้วก็ใช้น็อตล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่แน่นๆเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ ชุด นี่นะครับเป็นตัว กอสายนะครับผมเรียงสายที่การแรกเดี๋ยวผมก็จะหยอดน้ำมันก่อน ให้กับลูกปืนก่อนนะครับชุดนี้นะครับผม ใส่เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ นำลูกปืนนะครับผม ที่เราหยอดน้ำมันใส่วางลงไป แบบนี้นะครับเรียบร้อย จากนั้น ฝานี้นะครับผมก็จะมีแผ่น บูทตัวนี้แปะไว้ ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับผมทุกคน ให้มันเข้าล็อกของมัน เมื่อเข้าล็อกแล้วเราก็ใช้น็อต ยึดเหมือนเดิม เอาแค่ตึงมือนะทุกคน เอาแค่ตึงมือนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับผม แค่วางให้มันตรงเบ้า จากนั้นก็ปิดด้วย น็อตตัวใหญ่ ใส่ก็ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะปีนเกลียวแล้วมันจะทำให้ ร่องเกลียวเราเสียนะครับผม ใส่น็อตเสร็จก็ใส่ฝาปิด เข้าที่เดิมนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ ปิดเปิดได้ปกตินะครับ นี่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม โอเคนะครับ และนี่ก็คือแขนนะครับผม ผมถอดได้โดยบังเอิญนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีลูกปืนนะครับผม เมื่อถอดออกมาแล้ว โอ้ยังว้าวอยู่เลยว่ามันมีลูกปืนด้วยนะครับผม มีลูกปืนถึง2ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ถอดออกมาแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับผม แต่ก็จะมาประกอบให้ดูนะครับผม ของ ซึ่งรอก แต่ละรุ่นนะครับ มันก็จะมีเหมือนเขาเรียกว่าน็อบนะครับผม มันก็สามารถที่จะไขเข้าไขออกแบบนี้ได้นะครับผม นี่ก็วิธีการประกอบวิธีการใส่มันก็ง่ายนิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราหยอดน้ำมันลูกปืนตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นลูกปืนตัวล่าง ก็เมื่อหยอดน้ำมันเสร็จแล้วนะครับผม ตรงด้านบนตัวนี้จะมีเบ้าลูกปืนตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นเบ้าลูกปืนตัวนี้ เดี๋ยวเราหยอดน้ำมันให้หมดก่อนนะครับ เอาลูกปืนใส่เบ้าไปนะครับผม โดยมันจะมี แหวนรอง1ตัวนะครับผม ก็ใส่แหวนลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะส่ง ลูกปืนเราลงไปนะครับ ในนี้มันจะมีลูกปืนนะครับผม จากนั้นก็ทำการ ใส่ น็อตลงไปที่แขนนะครับผม ก็ดันๆไว้ให้มันเข้าที่นะครับผม และสิ่งสุดท้ายก็คือใส่น็อตลงไปนะครับผม นี่นะครับ ไขให้แน่นเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ฝาเข้าไปเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ชอบหายนะครับ ก็แนะนำให้เอากาวร้อนหยดสัก1หยดนะครับผม กันมันคลายนะครับผม ถ้าจะใช้นานๆนะ นี่ลื่นๆนะครับนี่ เหมือนเดิมครับ นุ่มเลยนะครับผม จากสากๆนะครับ จากหมุนสากๆก็นุ่มเลยนะครับผม หลังจากหยอดน้ำมันไป มาถึงตัวรอกของเราแล้วนะครับผม นี่ก็เอี่ยมๆแบบนี้เลยนะทุกคน นี่เราล้างก็เอี่ยมๆเลยนะครับ เฟืองเฟิง นะครับผม ล้างครั้งนี้ใช้อีกยาวนะครับผม ไม่รู้ว่าจะล้างเอาไปใช้หรือล้างเอาไปเก็บนะผมเองอะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบชุดหัวตรงนี้ก่อนนะครับผม อย่างที่ผมบอก เดี๋ยวเราจะมาใส่ ลูกปืนกันตีกลับนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมันเข้าไปนะครับผม เพื่อที่จะหล่อลื่นลูกปืนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปตามล็อกเดิมของเขา จะเป็นล็อกแบบนี้นะครับผมใส่เข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการใส่สปริงนะครับ ตรงส่วนสปริงเนี่ยต้องค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวมันดีดหาย ผมเองก็ยังกลัวอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆใส่นะครับ นะครับผมมีอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ได้นะครับผมตัวงอ นะครับ ใส่ปึ๊กเลยเรียบร้อยนะครับผม นี่ กันตีกลับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่ด้านบน เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราใส่ด้านบนเสร็จแล้ว เราก็จะ มาทำการไล่เฟืองด้านล่างดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบด้านล่างต่อนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลูกปืนข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ ก็ทำการหยอดน้ำมันก่อนที่จะใส่ลงไปที่เดิม ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยใส่ลูกปืนแบบจุดยากๆนะครับ เพราะว่ามันใส่แล้วมันก็ดันลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้ หลังจากที่เราใส่ลูกปืนตัวนี้ไปนะครับผมก็ ตรงเสาตรงนี้นะครับ มันจะมี ลูกปืนอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นรอกสกอร์เปียนนะ ทุกคนมันให้ลูกปืนมาเยอะมากนะครับ นี่เดี๋ยวเราหยอดน้ำมันก่อน จากนั้นก็ เอาลูกปืนวางลงไปใส่บูทเข้าไปเลย นี่ ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ กดหน่อย เพราะว่าตอนมามันค่อนข้างแกะยากนิดนึง เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็จะมีเฟืองตัวนี้นะครับผมที่ผมทาจาระบีไว้แล้วนะครับ นี่ ผมทาจาระบีวูฟไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็วางลงไปได้เลย นี่นะครับ เรียบร้อย ต่อด้วยน็อต นี่นะครับผม มันจะมีเสาตรงนี้ก็ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อน เสาตัวนี้จะทำหน้าที่เอาไว้ให้ ตัวนี้เกาะนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นเฟืองทำให้เสาขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบ้า เดี๋ยวเราลองวางดูนะครับ ต้องวางให้ เดือยตรงนี้เข้ากับร่องด้วยนะ ถ้าไม่เข้าก็แสดงว่าประกอบผิดนะครับ จากนั้นก็จะมี เสาตัวนี้นะครับ เป็นเสาแกนกลางนะครับผม สามารถใส่เข้าไปได้อย่างนี้เลย มันจะมีเบ้าของมันพอดีนะครับ แบบนี้ จะมีน็อตตัวเล็กๆนะครับ เล็กๆมากๆเลยนะครับผม วางอยู่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เวลาลอกวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เดี๋ยวมันยังไม่เข้าที่นะครับมันต้องหมุนอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาใส่เฟืองตัวบนนะครับนี่เฟืองตัวบนจะอยู่อย่างนี้นะครับเอาไว้ เวลาเราหมุนมันก็จะทำหน้าที่ขยับเขยื้อนทำให้ เสาขึ้นลงขึ้นลงด้วยนะครับผมมีส่วนนะครับทุกอย่างมีส่วนหมด แล้วเราก็ทำการใส่ลงไปได้เลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมเมื่อทำการเสร็จตรงนี้แล้วมันจะมีบูท ตัวนี้อยู่นะครับใส่บูทลงไปก่อนลูกปืนนะทุกคน อย่าลืมบูทนี่ทำให้เสาเราไม่คลอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อด้วย ตัวรอง จากนั้นจะมีแหวน1ตัวนะครับแหวน1ตัวจะอยู่ใต้ลูกปืนนะครับและอีกตัวหนึ่งจะอยู่บนลูกปืนอันนี้เฟืองลงไม่สุด บูทลงไม่สุดถ้าบูทลงไม่สุดมันก็จะเห็นเลยว่าบูทลงไม่สุดนะครับ หลังจากใส่บูท ลงไปเสร็จแล้วนะครับผมบูทลงสุดแล้วนะครับผมก็ใส่ตัวครอบ ลูกปืนลงไปแล้วแล้วก็จะใส่ลูกปืนลงไปนะครับ ขออภัยนะครับผมกล้องมันตัดไปนะครับผมหลังจากที่เราตามที่ตะกี้น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายน่าจะเป็นผมใส่ลูกปืนนะครับเมื่อใส่ลูกปืนเสร็จเราก็ใส่แหวนลงไปข้างบนตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วก็เอาแผ่นเลส ฝาปิดตัวนี้มาปิดจากนั้นก็ไขน็อตนะครับแค่นี้นะครับผม <laughs> เมื่อกี้มันตัดไปต้องขออภัยจริงๆผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับ เมื่อเราทำการปิด ส่วนหัวเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็จะหมุนได้แบบนี้นะครับ ต่อจากนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการ ใส่เฟืองหลัก เฟืองตัวนี้คือเฟืองขับตัวสุดท้ายที่ผมจะใส่ลงไปนะครับ มาชโลมจาระบีก่อนอันดับแรก นี่นะครับก็ทาจาระบีเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการ ประกบเข้าไปนะครับผม ใส่ลงไปแบบนี้เลย เนี่ยค่อยๆหาช่องลงไปนะทุกคน อย่าไปฝืนนะครับถ้าลงไม่ได้ก็อย่าไปฝืนแต่ เดี๋ยวมันลงของมันเองนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวมันลงของมันเองนะครับค่อยๆดัน เรียบร้อยนะครับผม ลูกปืนตัวสุดท้ายนะครับผมก็ใส่ด้านบนฝั่งนี้เลยนะครับ จริงๆมันก็จะอยู่ทางฝานี่แหละเดี๋ยวเราใส่ฝาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ เรียบร้อย หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้ว ก็ไม่มีเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามีอะไรเหลือไหมนะครับผม ถ้าไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็สามารถประกบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการ ใส่น็อตให้ครบทุกตัว เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีฝาตรงตูดนี้อีกตัวหนึ่ง ผิดฝั่งครับ ผิดฝั่ง ผิดฝั่ง โอเค เรียบร้อยครับ ส่วนตัว หลักเราก็ได้ทำการประกอบเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่ ชุด ด้านบนนะครับผม ก็วางลงไปได้เลย แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่น็อต กลับคืน หมุนเข้านะครับ จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะทุกคน จากนั้นก็ใช้ประแจเบอร์10 ตัวนี้จะเป็นเบอร์10นะ ไขล็อกให้แน่นนะครับ เอาแค่ตึงๆนะ ไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นก็เป็น แผ่นรอง ใส่ลงไป ก็จะเป็นเฟืองตัวนี้นะครับ ใส่ลงไป ก็จะเป็นตัวสปูล ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ได้เลย จากนั้นก็ใส่แขนเข้าไป แล้วก็ตัวล็อก ใส่ซ้ายก็ได้ใส่ขวาก็ได้นะครับ โอเค นี่นะครับ เรียบร้อย ลื่นๆนะครับผม เสร็จแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้ก็ลื่นๆเลยแขนนี้ก็ลื่นๆเลย นี่นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ โดยรวม สวยๆใสๆเหมือนได้รอกใหม่นะครับผมโอเคครับ โอเคนะครับผมก็จบหลักสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในการถอดรอกสปินและประกอบรอกสปินเบื้องต้นนะครับ ก็ตอนประกอบก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการล้างถอดล้างด้วยเนาะก็ถือเป็นการถอดล้างด้วย แล้วก็ เป็นการถอดประกอบเพื่อเป็นวิทยาทานให้ ทุกคนนะครับผมหรือว่าเป็นแนวทางให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมในการ ถอดรอกสปินนะครับผมเราอย่าไปกลัวในการถอดนะครับผม เราต้องลองถอดของเราเองนะครับผมเพราะเป็นรอกของเราเองนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกถ้ารอกราคาแพงๆเลยนะครับผมว่าตัวละ 4-5,000 เงี้ยส่งล้างก็ตามกำลังถ้าส่งมีกำลังก็ส่งล้างเองก็ล้างได้นะครับแต่ส่วนใครที่อยากจะลองถอดเองอยากจะลองรื้อเองอยากจะลองวินิจฉัยเองอยากจะลองล้างเองก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมรอกสปินข้างในมันก็อาจจะมีแตกต่างไปจากตัวของผมนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มากจนเกินไปกว่านี้นะครับผมพวกระบบพวกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ยากไปมากกว่าผมหรอกนะครับผมก็ลองเอาไปเป็น แนวทางดูนะครับผมสำหรับใครที่ถอดแล้วประกอบไม่ได้ก็ลองเอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางนะครับผมอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะแต่อาจจะคล้ายๆนะครับผมแต่ทางที่ดี ลองถอดครั้งแรกก็ลองอัดคลิปไว้นะครับผมเผื่อแบบอะไรตัวไหนเราหลุดออกมาจากตรงไหนยังไงเราไม่รู้นะครับผมก็ มันจะเป็นผลดีต่อตัวท่านเองนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่